สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ สวัสดีอีกวันหนึ่งนะคะ วันนี้เป็นวันพระนะคะ ขึ้น 15 ค่ำเดือน 10 นะคะ เป็นวันบุญ ข้าวสากนะคะ ของชาวไทยภาคอีสานนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะวรดาก็ได้ห่อข้าวสากเรียบร้อยแล้วก็เอาไปวัดแล้วก็ไปวัดเรียบร้อยนะคะ ก็ลงมาห่อสินค้าให้พ่อแม่นะคะ แล้วก็โอกาสดีเราก็มีเวลาก็มาลงคลิปให้พ่อแม่อีกเหมือนเดิมนะคะ สินค้าของเรามีจริงทุกชิ้นทุกผืนนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ หากท่านต้องการผืนไหนชิ้นไหนให้โปรดทักเข้ามานะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ แน่นอนนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายสินค้า เป็นผ้าครามแท้ของสกลนครนะคะ วันนี้เราก็มาพบกันเบาๆนะคะ ในวันพระใส่เกงขาวเสื้อขาวนะคะ ใส่เบาๆง่ายๆนะคะ <laughs> กางเกงตัวใหญ่นะคะ โอเคนะคะ วันนี้ก็ร้อนได้รวบผมขึ้นนะคะ ไปดัดมาแล้วก็ยั้ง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 แล้วก็ร้อนก็รวบขึ้นนะคะ ขอให้เราเข้ามาดูสินค้า ขอให้เราดู EP ให้ดีนะคะ EP ของเรา 1,800 กว่าแล้วนะคะ แล้วก็ดู number แบบนี้นะคะ อันนี้เรียกว่า number นะคะ number นะคะ EP ก็ EP 1,800 กว่าแล้วนะคะ เพื่อให้ท่านได้สินค้าดีๆ ในคลิปนี้วรดาก็จะมาเป็นผ้าซิ่นนะคะ ผ้าซิ่นสี่ตะกอ ยกช่อยกดอกเนื้อดีเนื้อแน่นสีสวยงามสีเข้ม จากราคาผืนละ 900 เราให้ท่านเพียง 650 นะคะ วรดาขายราคาย่อมเยานะคะ เอาพออยู่ได้นะคะ ราคาของสินค้าวรดามาตรฐานนะคะ วรดาจะลดให้ท่านทุกๆคลิปนะคะ คลิปไหนที่พิเศษก็ลดคลิปไหนที่ ย่อมเยาก็ย่อมเยาอยู่แล้วผืนนี้สวยไหมคะ ผ้าซิ่นนะคะ ผ้าซิ่นสี่ตะกอนะคะสี่ตะกอสวยยกช่อยกดอกนะคะ ปกติผ้าผืนนี้ผืนละ 900 แต่วรดามาแบ่งปันให้ท่านเพียง 650 นะคะ 650 เท่านั้น สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ สินค้าของเรางามมากนะคะ สินค้าของเราตรงปก ท่านดูเลยนะคะ สินค้าของวรดางามแท้แน่นอนนะคะ สินค้าของเราทุกอย่างตรงหน้าปกชัดเจนนะคะ สินค้าเรางามวรดาก็ยกให้ท่านนะคะ ช่วงนี้รู้สึกยกสูงไม่ค่อยได้ ปวดไหล่นะคะ ไหล่ตรงนี้เวลาเรายกผ้าเยอะเนาะวรดาขอยกเท่านี้นะคะ เราก็มาแบ่งปันให้ท่านนะคะ ตัวนี้ number 1นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ number 1นะคะ number 1วรดาก็ให้ท่านเลยนะคะ number 1นะคะไม่รู้จะยกแบบไหนเนาะเอายกแบบนี้ก็แล้วกัน number 1นะคะ650นะคะพ่อแม่พี่น้องคะท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ อันนี้เป็นลายบันไดสวรรค์เนื้อดีสวยงามมากนะคะ จากผืนละ 900แล้วให้ท่านเพียง 650 บาทเท่านั้น ค่าส่งเหมือนเดิม 50 บาทนะคะ ท่านดูเนื้อผ้า ดูสีนะคะ เป็นครามแท้สกลนครของเราสวยค่ะ ครามแท้สกลนครเราโดยตรงเลยนะคะ ต่อมาเป็นผืนที่สองนะคะ ผืนที่สองนี่ก็สวยค่ะ อันนี้เรียกว่าเป็นลายสะเก็ดคำนะคะ สวยแท้แน่นอนท่านดูเชิงดูลายของเขาสวยเนื้อดีค่ะ เนื้อดีมีน้ำหนักการันตีได้เป็นผ้าคามแท้สกลนคร นะคะท่านดูเลยนะคะ ลายงามมากนะคะสะเก็ดคำนะคะลายนี้เจ้าฟ้าท่านเคยเอาไปตัดทรงใส่นะคะ ตัวนี้สวยค่ะ เนื้อดีมีน้ำหนักนะคะวรดาก็ให้ท่านเพียง650เช่นกันนะคะ ท่านใดเข้ามาก่อนได้ก่อนนะคะ สินค้ามีกิ่งพร้อมขายนะคะ จากผืนละ900แล้วให้ท่านเพียง พิเศษคือ650นะคะ ท่านใดสนใจรีบทักเลย อันนี้สวยงามแท้แน่นอนลายสะเก็ดคำนะคะ สวยตัดเสื้อก็ได้ ตัดผ้าซิ่นก็ได้ ตัดเสื้อคลุมก็สวยโอเคนะคะ เราก็แบ่งปันให้ท่านราคามาตรฐานนะคะ ราคาซอฟๆนะคะ เพียง650เท่านั้น ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ สวยค่ะลายสะเก็ดคำงามมากนะคะ สินค้าของเรามีกิ่งพร้อมขาย650นะคะ มาอีกนะคะ ตัวนี้ number 3นะคะ number 3เป็นลายดอกแก้วนะคะ เรียกว่าลายดอกอินเทนินก็ว่าได้นะคะ สวยค่ะ งามมากนะคะ ท่านดูเชิงดูลายของเรา เชิงผ้าเต็มผืนเลยนะคะ สวยค่ะ ผ้าผืนนี้ปกติขายต้อง900แต่เรามาแบ่งปันท่านในราคาพิเศษเพียง650 บาท number 3ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ สินค้าของเรามีกิ่งพร้อมขายมีแท้แน่นอนตรงหน้าปกนะคะ ตรงหน้าปกชัดเจนเลยนะคะ วันนี้เราแบ่งปันให้ท่านนะคะ เพียง650สวยค่ะ ลายนี้งามแท้แน่นอนนะคะ ลายเอกลักษณ์เหมือนกันนะคะ ท่านดูเชิงดูลายเข้าใกล้ๆนะคะ สวยค่ะ สีผ้าของเขาเข้มงามมากนะคะ แล้วก็แบ่งปันให้ท่านไปเพียง650นะคะ จากผืนละ900เพียง650นะคะ ท่านใดสนใจรีบเลยนะคะ สินค้าของเรามีกิ่งพร้อมขายงามแต้แน่นอนนะคะ สวยนะคะ ต่อมาอีกนะคะผืนนี้ก็สวยค่ะผืนนี้นะคะเขาเรียกว่าลายครึ่งท่อนนะคะ ลายครึ่งท่อนนะคะ ลายนี้ก็งามเอกลักษณ์ขายมาตลอดนะคะ ต้นฉัตรนะคะ สวยค่ะเห็นไหมคะ ต้นฉัตรงามสีเข้มสวยค่ะ เป็นผ้าคามแท้สกลนครของเราเลยนะคะ ผ้าของเรามีกิ่งพร้อมขายผ้าของเราตรงหน้าปกแท้แน่นอนนะคะ สินค้าของเราชัดเจน ลายก็ไม่เพี้ยนสีก็ไม่เพี้ยนนะคะ number 4นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะวรดาก็แบ่งปันให้ท่านนะคะ เพียง650นะคะ650เท่านั้นเราแบ่งกันชิวๆไปเลยนะคะ จากผืนละ900แล้วให้ท่านเพียง650นะคะ สินค้าของเรามีกิ่งพร้อมขายแท้แน่นอนพร้อมแบ่งปันให้ท่านนะคะ ราคามิตรภาพชิวๆนะคะ ดูสีผ้าดูลายผ้าเขางามมากนะคะ ดูเชิงดูลายเขาสวยค่ะผ้าของเขาแต่ละลายนี่สวยงามมากนะคะเราก็แบ่งปันท่านไป650นะคะท่านใดอยากได้ไปตัดเสื้อคลุมก็ได้ตัดผ้าซิ่นก็สวยนะคะลายนี้ตัดได้หลายอย่างนะคะตัดเสื้อคลุมหรือตัดกางเกงก็สวยนะคะลายครึ่งท่อนนะคะต้นฉัตรครึ่งท่อนนะคะต้นสนก็ว่าได้นะคะครึ่งท่อน650เท่านั้นนะคะ แล้วมาอีกผืนนี้นะคะ ผืนนี้หมีหลองนะคะเป็นหมีขั้นนะคะสวยค่ะลายลำต้นพ่อพญานาคเลยนะคะตัวนี้นะคะ ลายลำต้นพ่อพญานาคลายเกี่ยวนะคะ ท่านดูเชิงดูลายของเขานะคะนี่ค่ะเห็นไหมคะ มีเสน่ห์งามมากท่านดูดีๆนะคะลึกนะคะนี่ลายสวยค่ะดูเชิงดูลายได้เลยนะคะลายนี่สวยงามมีเส้นลาย วิ่งเล่นอยู่ด้านในเลยนะคะนี่สวยค่ะเราก็แบ่งปันท่าน650นะคะ number 5นะคะของของเราทุกอย่างตรงเป๊ะนะคะเมื่อท่านได้รับถึงบ้านก็จะตรงเป๊ะแบบนี้สีแบบนี้ลายแบบนี้นะคะตรงเป๊ะๆท่านไม่ต้องกังวล <coughs> ว่าท่านจะได้สินค้าที่ไม่ตรงสเปคนะคะตรงสเปคแท้แน่นอนสีก็ตรงลายก็ตรงนะคะเพราะวรดาใช้โทรศัพท์มาตรฐานถ่ายทำนะคะถ้าโทรศัพท์เราแต่งฟุบฟุบข้างในมันก็จะสวยพิลึกพิลือแต่ว่าความจริงเป็นแบบไหนท่านต้องสัมผัสด้วยตัวเองแต่อันนี้วรดาใช้โทรศัพท์ มาตรฐานก็โอเคนะคะตรงหน้าปกใช่ชัดเจนนะคะ650นะคะ ผ้าของเราเป็นผ้าคามเลยนะคะผ้าคามสี่ตะกอของจังหวัดสกลนครนะคะทอมือ handmade นะคะ handmade ทอมือเลยนะคะ นี่ค่ะวรดาจะพูดตามความจริงนะคะผ้าของวรดาผืนไหนเป็นทอมือผืนไหนเป็นทอเครื่องวรดาจะแนะนำลูกค้าไปเลยทุกคนนะคะวรดาจะไม่ขายแบบสุกเอาเผากินขายตรงตรงต่อสินค้าของเราซื้อบ่มดคดกินบ่นานนี่คือตำราของวรดานะคะอันนี้650นะคะ number 5ผ่านไปนะคะ เดี๋ยววรดาจะเอาสีขาวนี้มาสวยสวยงามมากนะคะท่านใดที่รับไปโชคดีมากนะคะ จริงๆผ้าผืนนี้เป็นผ้าชุด แต่คุณแม่ท่านมาท่านอยากได้ใส่ไปวัดผ้าขาวไม่มีวรดาก็เลยตัดให้ท่านนะคะ นี่ค่ะสวยค่ะลายต้นสนสีขาว ขาวออกครีมเราจะใส่เสื้อสีครีมใส่เสื้อสีครามได้หมดนะคะตัวนี้จริงๆต้องขายผืนละ900แต่วรดาก็มาแบ่งปันให้ท่านนะคะ 550 เหมือนกับผืนอื่นๆนะคะ เราแบ่งปันให้ท่านดูเชิงดูลายเขาค่ะสวยสวยงามเนื้อดีมากนะคะ เป็นสีงาช้างค่ะสวยค่ะลายก็สวยเชิงก็งามสีงาช้างนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะท่านใดสนใจรีบรับเลยนะคะสินค้าของเราแบบนี้ไม่มีนะคะนอกจากเป็นชุดแต่วรดาก็เป็นคนใจดีเนาะเพราะแม่ท่านบอกว่าท่านไม่มีเงินแต่ท่านอยากได้แต่เอาไปตัดเสื้อเพราะท่านมีแล้วก็เลยแบ่งให้ท่านไปนะคะอันนี้ number 6นะคะ number 6ก็คือ650นะคะวรดาแบ่งปันออกมาแล้วนะคะขายราคาพิเศษชิวๆให้นะคะ650นะคะโอเคนะคะผ่านไปแล้วนะคะผ้าแต่ละผืนสวยงามเนื้อดีนะคะ เนื้อผ้าของเราดีโอเคเนื้อผ้าของเรางามนะคะ เรามาอีกตัวนี้เราจะมารวมคลิปให้ท่านนะคะรวมคลิปให้ท่านคืออันนี้เข็นมือป้องกิ่วนะคะจริงๆผ้าตัวนี้เขาขายผืนละ590แต่วรดาก็มาแบ่งปันให้ท่านนะคะ500 บาทนะคะเป็นผ้าเข็นมือสวยค่ะ สวยงามมากผ้าตัวนี้ เนื้อผ้าตัวเดียวกันนะคะที่วรดาเอามาตัดกระโปรงตัวนี้เป็นผ้าฝ้ายเข็นมือเลยนะคะเนื้อเดียวกันนะคะนี่ค่ะอันนี้ตัดแบบนี้สวยนะคะนี่คือผ้าอันเดียวกันวรดาให้ท่านเพียงผืนละ500 บาทนะคะ500 บาทเท่านั้นวรดาก็แบ่งปันท่านไปเลย number 7นะคะสตาร์ทไปเลย number 7สวยแท้แน่นอนนะคะสินค้าของเราสวยค่ะสินค้าของเราตรงหน้าปกทุกชิ้นทุกอันท่านที่รับมาท่านที่รับไปท่านจะไม่เสียใจท่านจะได้สินค้าตรงหน้าปกแท้แน่นอนเลยนะคะ number 7อันนี้เป็นผ้าฝ้ายเข็นมือป้องกิ่วนะคะเราให้ท่านเพียงผืนละ500 บาทเท่านั้นสวยแท้แน่นอนนะคะผ้าของเราสวยโอเคทุกผืนเลยนะคะ มาอีกตัวนี้นะคะเข็นมือเหมือนกันนะคะเข็นมือเหมือนกันเลยค่ะสวยแต่ผ้ามีหลายลายเราจะโชว์ให้ท่านเห็นเต็มผืนเลยนะคะผ้าของเรามีจริงพร้อมขายแบบนี้นะคะ มีจริงพร้อมขายแท้แน่นอนเราแบ่งปันให้ท่านเพียง500 บาทต่อ1ผืนนะคะท่านใดสนใจรีบเลยนะคะสินค้าของเรามีแท้แน่นอนเนื้อดีสวยค่ะผ้าของเราเป็นผ้าทอมือแท้ๆนะคะของชาวจังหวัดสกลนครวรดาขายสินค้าของชาวบ้านก็บอกของชาวบ้านขายของจากโรงงานก็บอกของจากโรงงานนะคะวรดาจะเป็นคนพูดตรงไปตรงมานะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะอันนี้ number 8ก็ให้ท่านเพียง500 บาทเท่านั้นนะจ๊ะเข้ามาเลยคุณแม่จ๋าเอาไปตัดเสื้อคลุมก็ได้ตัดเป็นผ้าซิ่นก็สวยนะคะตัดกางเกงก็โอเคนะคะโอเคงามมากนะคะงามจริงๆผ้าของเราเป็นผ้าคนไทยชาวบ้านทอผลิตจากชาวบ้านจังหวัดสกลนครนะคะ มาอีกตรงนี้นะคะ อันนี้สวยลายเสียบลายเดียวกันกับตัวนี้เลยนะคะ แต่ตัวนี้เรามาตัดผ้าวางเฉลียงนะคะ ถ้าท่านอยากไปตัดผ้าซิ่นลงแบบนี้ก็ได้นะคะ สวยค่ะ ถ้าท่านอยากไปตัดเฉลียงแบบนี้ก็โอเคนะคะ อันนี้วรดาก็มาให้ท่านเหมือนกันนะคะ เพียงผืนละ500 บาทเนาะ สินค้าของเราจริงๆต้องขาย 699 นะคะ แต่เรามาแบ่งปันท่านเพียง 500 บาท ท่านใดสนใจรีบเลยนะคะ วันนี้เราก็มีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอนแบ่งปันกันไปเลย อันนี้เป็น number 9นะคะ สินค้าเรายกให้ท่าน เข็นมือป้องกิ่วเพียง 500 บาทนะคะ สินค้าโอ้โห สวยเกินคาดเกินราคา ถูกจริงๆ ขอให้ท่านรับ ขอให้ท่านรับไปตัดกางเกงก็ได้ ตัดเสื้อก็คลุมก็สวย ตัดผ้าซิ่นก็โอเคยิ่งสวยนะคะ เพียง 500 บาทจ้ะ ผ้าฝ้ายเข็นมือสีเทานะคะ สวยแท้แน่นอนนะคะ ผ้าของเราถูกต้องนะคะ ตรงเป๊ะเราจะไม่โกหกขาย เราขายด้วยความซื่อสัตย์นะคะ สินค้าของเราทุกชิ้น มาอีกผืนนี้นะคะ อันนี้เป็นสีครามเข้มนะคะ สีครามเข้มแท้แน่นอน วันนี้เราก็มาแบ่งปันให้ท่านนะคะ เห็นไหมคะ สวยค่ะ สวยแท้แน่นอน เราแบ่งปันให้ท่านราคาพิเศษ ดูเนื้อครามของเขานะคะ สวยค่ะ เห็นไหมคะ สีครามเงางามมาก อันนี้เป็นผ้าครามของสกลนครเลยนะคะ ผ้าครามของเรานะคะ แท้แน่นอน number 10 วรดาก็แบ่งปันให้ท่านเหมือนกัน เพียง 500 บาท หากท่านใดสนใจรีบเลยนะคะ ด่วนจีไปรษณีย์จ๋าเลยนะคะ ด่วน บขส นะคะ เข้ามารับเลยเพียง 550 นะคะ วันนี้เราก็มาแบ่งปันให้ท่านพิเศษถูกๆ ชิวๆ สินค้าของเราโอเคนะคะ ทุกผืนงามมาก เราก็ขายในราคามิตรภาพ ราคาพออยู่ได้นะคะ เราทำไปเรื่อยๆ ขายพออยู่ได้นะคะ กำลังนิดหน่อยเอาที่อยู่ได้นะคะ ไม่ใช่ราคาสูงปี๊ด แต่เนื้อผ้าของเราโอเคนะคะ ในคลิปนี้เราจะมีผ้าซิ่นสี่ตะกอนะคะ แล้วก็ผ้าซิ่นเข็นมือนะคะ มีสองราคาให้ท่านฟังดีๆ ให้ฟังชัดๆ ท่านชอบเบอร์ไหน ท่านเอาเบอร์ไหน EP เท่าไหร่ ท่านทักไลน์มาจากเบอร์โทร 0985142596 เบอร์โทรของวรดานะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย มีแท้แน่นอน พร้อมแบ่งปันให้ท่านถึงหน้าบ้าน สินค้าของเราเป็นผ้าทอมือแท้ๆ ของชาวบ้านชาวจังหวัดสกลนครนะคะ กลุ่มโอท็อปของจังหวัดสกลนครของเราเลย หากท่านต้องการสินค้าผืนไหนชิ้นไหนให้ท่านทักทายมาได้นะคะ เราพร้อมจะส่งให้ท่านถึงหน้าบ้าน แต่กติกาของเราเหมือนเดิม คือโอนเงินก่อนเท่านั้นนะคะ เราจะไม่ได้เก็บปลายทางนะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามา เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เราด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เมตตา ขอบพระคุณทุกท่านที่อุดหนุนและสนับสนุนเรามาตลอดนะคะ ขอบคุณจากใจจริงของวรดาผ้าครามนะคะ ขอบคุณทุกๆ ท่านค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ See you again.